อนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป
แต่ว่าเฮ็ดได้ของ
กระดึบกระดึบไป
ของยายศีลน่ะ
กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน
ไก่ไก่ โอ้ยเอามายายสิบ่ต้มในอยากกินต้มไก่เด้
แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
บ่ได้ ไปใส่สิบ่ได้เอาเพิ่นฝากว่า
แขวนตัวไว้กับกิ่ง
มันบ่ได้ตัวกวนเป็นโทรศัพท์เป็น
นอนนิ่งนิ่งนานนาน
มันเลยมาไว้คุ
วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบา
เอาโทรบักลาโทรศัพท์บักลาน่ะว่าง
ย เจ้าเลยเป็นดักแด้
เอาโทรศัพท์บักลาน่ะเปิด
มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ
ได้
คงได้เวลาแล้วเนาะ
อยู่ในห้องเอา
โทรศัพท์
ดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย
เจ๊วันนี้ว่าเอาไปไปหาโอเซ่นี่ โอเซ่นี่มันกดได้บ่ โอเซ่